กลับเข้าสู่รายการ CARNATOMY นะครับป่ะจูนเราไปดูรถในงานมหกรรมยานยนต์เซี่ยงไฮ้กันเลยดีกว่าครับ
ช้าก่อน ข้ายังให้เจ้าไปดูรถจากงานมหกรรมยานยนต์เซี่ยงไฮ้ สองพันสิบห้า ไม่ได้หรอก
ด้วยเหตุใดเลยแม่นางหลินหุ้ย
ไม่ใช่หมีแพนด้า <laughs> เพราะว่าก่อนที่เราจะไปดูรถจากงานมหกรรมยานยนต์เซี่ยงไฮ้ สองพันสิบห้า กันนะคะ จูนจะต้องพาคุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศของงานแถลงข่าวการจองพื้นที่งานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบสอง ที่เมืองทองธานีกันก่อน
โอ้อย่างนั้นเหรอครับงั้นก็ต้องไม่รอช้าไปดูกันเลยครับ
ช่วงจับชีพจร สนับสนุนโดย
พบกับนิตยสารในเครือสื่อสากลทั้ง สาม ฉบับ Formula car stereo Four Wheels ทุกต้นเดือน เมื่อวันที่ สาม และ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บริษัทสื่อสากลจำกัด จัดงานแถลงข่าวการจองพื้นที่งานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบสอง หรืองาน Motor Expo ณ Impact เมืองทองธานี ภายใต้แนวคิด มาตรฐานใหม่ยานยนต์ไทยใส่ใจโลก หรือ New Standard Thai Vehicle Care About the Earth โดยคุณขวัญชัยประภัสพงศ์เป็นประธานเปิดการแถลงข่าว พร้อมกล่าวต้อนรับสื่อมวลชน รวมถึงผู้บริหารระดับสูงจากทุกองค์กรที่ให้ความสนับสนุนงาน และผู้ที่สนใจมาจองพื้นที่ของงานกันอย่างคึกคัก โดยกติกาของการจองพื้นที่ยังคงยึดหลักความยุติธรรม ความเสมอภาคแก่ผู้ที่สนใจจองพื้นที่อย่างเท่าเทียมเป็นเกณฑ์ในการตัดสิน งานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบสอง หรืองาน Motor Expo สองพันสิบห้า ใช้พื้นที่ของอาคาร Challenger หนึ่งถึงสาม Impact เมืองทองธานีในการจัดงาน รวมทั้งสิ้น แปดหมื่น ตารางเมตร โดยได้มีการจัดเตรียมทั้งพื้นที่ขนาดใหญ่และขนาดเล็กอย่างเป็นสัดส่วน เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้จองพื้นที่แต่ละประเภทได้อย่างเหมาะสม การจองพื้นที่ของงานวันแรกเป็นการเปิดให้จองพื้นที่สำหรับค่ายรถยนต์และรถจักรยานยนต์ขนาดใหญ่ ใช้เวลารวมทั้งสิ้นในการจับจองพื้นที่สำหรับรถยนต์และรถจักรยานยนต์ขนาดใหญ่ที่จะแสดงภายใน Challenger หนึ่งถึงสาม หมดลงภายในเวลา ยี่สิบเก้า นาที ซึ่งถือเป็นสถิติใหม่ของการจองพื้นที่ของงานมหกรรมทุกครั้งที่ผ่านมา โดยพื้นที่ส่วนดังกล่าวที่เปิดให้จองทั้งหมด ถูกจับจองประเมินได้กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ที่จัดไว้ ส่วนการจองพื้นที่วันที่สอง เป็นการเปิดให้จองพื้นที่สำหรับ motorsport เครื่องเสียงติดรถยนต์ และอุปกรณ์เกี่ยวเนื่องต่างๆ โดยมีผู้ให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก บรรยากาศการจองเต็มไปด้วยความสนุกสนาน ต่างช่วงชิงโอกาสในการจับจองพื้นที่ โดยการยกป้ายเพื่อแสดงความจำนงต่อพื้นที่ที่ต้องการมากมาย และสามารถปิดการขายลงภายในเวลาไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมง ประเมินพื้นที่ที่ถูกจับจองออกมาเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ที่เตรียมไว้ให้เช่นกัน งานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบสอง หรืองาน Motor Expo สองพันสิบห้า ภายใต้แนวคิด มาตรฐานใหม่ยานยนต์ไทยใส่ใจโลก หรือ New Standards Thai Vehicle Care About the Earth ยังสนับสนุนให้อุตสาหกรรมยานยนต์ไทยพัฒนาไปในทิศทางเดียวกันกับอุตสาหกรรมยานยนต์โลก เพื่อสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับยานยนต์ไทย โดยการส่งเสริมยานยนต์ยุคใหม่ที่สะอาด ประหยัด ปลอดภัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม สอดคล้องกับอัตราภาษีสรรพสามิตรถยนต์โครงสร้างใหม่ ที่กำลังจะมีผลบังคับใช้ในเร็วๆนี้อีกด้วย และที่มากไปกว่าทุกครั้ง งานมหกรรมยานยนต์ในปีนี้ยังได้รับความไว้วางใจจากทาซัสกรุ๊ปประเทศอังกฤษ เข้าร่วมจัดงานภายใต้ชื่องาน เอ เอ ไอ ที เอฟ Bangkok สองพันสิบห้า ประกอบด้วยสินค้าประเภทอะไหล่ และอุปกรณ์ยานยนต์ ในระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ Impact Forum Hall เก้า โดยทาซัสกรุ๊ปเป็นผู้จัดหาผู้ประกอบการจากประเทศจีน อาเซียน และยุโรป เพื่อมาร่วมจัดแสดงสินค้าในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบสอง ปีนี้ เกิดความหลากหลายและน่าตื่นตาเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ งานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบสอง หรืองาน Motor Expo สองพันสิบห้า จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะเป็นวันแถลงข่าวสำหรับสื่อมวลชน สำหรับประชาชนทั่วไปสามารถเข้าชมงานได้ตั้งแต่วันที่ สอง ถึง สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ แล้วพบกันในงานนะคะ
นี่ขนาดแค่วันแถลงข่าวนะครับ พื้นที่ในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบสอง เนี่ยยังแทบจะไม่เหลือว่างเลยนะจูน
ใช่ค่ะ น่าไปเดินเที่ยวมากๆเลย แต่ตอนนี้เราพักเรื่องนี้กันไว้ก่อนดีกว่า เพราะตอนนี้นะคะ รถจากงานมหกรรมยานยนต์เซี่ยงไฮ้ สองพันสิบห้า รอเราอยู่แล้วค่ะ
พูดถึงงานนี้นะเขาจัดใหญ่มากนะเซี่ยงไฮ้แต่ละปีเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นงานที่สำคัญอันดับต้นๆของโลกเลยนะฮะ
ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ ซึ่งในปีนี้นะคะ ก็มีรถที่มาเปิดตัวครั้งแรกกันที่งานมหกรรมยานยนต์เซี่ยงไฮ้ สองพันสิบห้า กว่า หนึ่งร้อย คันเลยทีเดียว
จัดที่เซี่ยงไฮ้อย่างนี้นี่คิดว่าน่าจะมีรถจีนเยอะมากเลยใช่ไหมครับที่มาอวดโฉมกัน
ค่ะ งั้นในสัปดาห์นี้เราไปดูกันว่ารถจีนมาอวดตัวกันเยอะไหม
ดีครับงั้นเราไปชมกันเลยดีกว่ากับรถจีนคันแรก
Lehead ไอ หนึ่ง อี วี Concept ค่ะ
ช่วงเปิดอก สนับสนุนโดย
อวดตัวในบูธของยักษ์ใหญ่เมืองยุ่น คือ Li ไอ หนึ่ง Concept รถแนวคิดในรูปลักษณ์ของรถเก๋งแฮชแบ็กขนาดเล็กกว่า กระทัดรัด และเป็นต้นแบบของรถไฟฟ้าแบบแรก ที่ภายในปี สองพันสิบหก นี้ จะออกจำหน่ายในเมืองมังกรครับ โดยติดยี่ห้อ Li Head ซึ่งเป็นยี่ห้อที่ก่อตั้งขึ้นจากความร่วมมือระหว่างค่ายโตโยต้าของญี่ปุ่น กับค่าย จี เอ ซี หรือกวางเจาออโตโมบิลกรุ๊ปของจีน มีจุดมุ่งหมายเพื่อผลิตรถไฟฟ้าราคาย่อมเยาขายในจีน ชื่อ Li Head นั้นกร่อนมาจาก Leap Ahead ส่วนโลโก้รถนะครับจะเป็นรูปนก ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดทางเทคนิคของรถไฟฟ้าแบบแรกที่ว่านี้ ทราบกันเพียงแค่ว่าเมื่อชาร์จไฟแบตเตอรี่แบบเต็มหม้อ จะวิ่งได้ไกลประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร และใช้เวลา สามจุดเจ็ด วินาที ในการทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนสนนราคาต่อตัวนะครับ เมื่อหักเงินสนับสนุนต่างๆแล้ว คาดว่าจะเริ่มต้นที่ระดับ เก้าหมื่น หยวน หรือประมาณ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทไทยครับ ชางอันเรทัน ซี ซี Concept ผลงานชิ้นใหม่ที่น่าจับตามองของชางอัน auto ผู้ผลิตรถยนต์ของรัฐบาลจีน ที่ก่อตั้งกิจการมานาน และมีสำนักงานใหญ่อยู่ในกรุงปักกิ่ง เป็นรถแนวคิดในรูปลักษณ์ของรถเก๋งคูเป้ สี่ ประตู ที่ออกแบบพัฒนาโดยขอหยิบยืมชิ้นส่วนหลายชิ้น รวมทั้งแพลตฟอร์มจากรถตลาดชางอันเรทันซีดาน ซึ่งเป็นรถธงที่เริ่มจำหน่ายในเมืองมังกร เมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันสิบสาม เป็นรถขับเคลื่อนด้วยพลังไฟฟ้าล้วนๆครับ ติดตั้งมอเตอร์ขนาดไม่ใหญ่เหมือนตัวถัง คือให้กำลังแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม กิโลวัตต์ ต่อ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้า แต่ก็เพียงพอแล้วนะครับที่จะทำให้รถไฟฟ้าคันนี้ สามารถทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยใช้เวลาแค่ สี่จุดเจ็ด วินาทีเท่านั้นเอง อย่างไรก็ตามนะครับ วิพากษ์วิจารณ์กันในเมืองมังกรว่า เมื่อเปลี่ยนสภาพเป็นรถตลาดสมบูรณ์แบบ คงจะเปลี่ยนระบบขับ เป็นขับด้วยพลังของเครื่องยนต์เบนซินแทนครับ
ผลงานใหม่อีกชิ้นหนึ่งของค่าย บี เอ ไอ ซี Group ซึ่งปรากฏตัวให้เห็นเป็นครั้งแรกที่งานนี้ค่ะ คือรถติดป้ายชื่อเปยจิง Auto อี เอ็กซ์ Concept เป็นรถแนวคิดในรูปลักษณ์ของรถไฟฟ้าขนาดมินิ ในตัวถังทรงกล่องเหลี่ยมขนาด สอง เมตรกว่า ที่ออกแบบให้นั่งเพียง สอง คน ระบบขับด้วยพลังไฟฟ้าล้วนๆ ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าขนาด เจ็ดสิบ กิโลวัตต์ที่ เก้าสิบห้า แรงม้า ที่ให้แรงบิดสูงสุด สิบสี่จุดแปด กิโลกรัมเมตร ทำงานร่วมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ชาร์จไฟเต็มหม้อแต่ละครั้งนะคะ สามารถเดินทางได้ไกลถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร แล้วก็ทำความเร็วสูงสุดได้ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่านะคะจะเปลี่ยนฐานะเป็นรถตลาด แล้วก็จะเริ่มจำหน่ายในปี สองพันสิบหก นี้ค่ะ ตัวถังซึ่งคงเปลี่ยนรายละเอียดไปบ้าง ก็จะมีให้เลือกทั้งแบบหลังคาแข็งเปิดไม่ได้ และแบบหลังคาเปิดประทุนทั้งสองแบบ ส่วนโลโก้ในแผงกระจังหน้า จะเปล่งแสงสีฟ้าในทันทีที่ผู้ขับเริ่มบิดกุญแจสตาร์ทรถค่ะ รถแนวคิดติดป้ายชื่อ Sinoro Concept Next ผลงานชิ้นโบแดงของ บี เอ็ม ดับเบิลยู Billion บริษัทรถยนต์ซึ่งเป็นผลพวงจากความร่วมมือของผู้ผลิตรถยนต์จีน แล้วก็ผู้ผลิตรถยนต์เยอรมนี ที่เพิ่งเริ่มกิจการเมื่อปี สองพันสิบสาม และมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ในเมืองเซินหยาง เป็นรถแนวคิดซึ่งเป็นต้นแบบของรถพลังไฟฟ้าที่ค่ายนี้นะคะ จะผลิตจำหน่ายในเมืองจีนเป็นแบบที่สอง ถัดจากรถที่ติดป้ายชื่อ Sinoro หนึ่ง อี ไม่มีการเปิดเผยข้อมูลเฉพาะใดๆของรถแบบใหม่ ซึ่งมีกำหนดออกตลาดตอนปลายปี สองพันสิบหก ค่ะ แต่มีร่องรอยบางอย่างที่ทำให้เข้าใจได้ว่าไม่ได้เริ่มต้นการออกแบบ แล้วก็พัฒนาด้วยมือเปล่า แต่ได้รับหลายสิ่งหลายอย่างจากรถกิจกรรมกลางแจ้งข้ามพัน บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ หนึ่ง ในส่วนของตัวถัง คาดหมายกันนะคะว่าสิ่งที่คงหายไปแน่นอนเมื่อเปลี่ยนสภาพเป็นรถตลาด คือ Suicide Doors หรือประตูฆ่าตัวตายค่ะ
รถแฮชแบ็กติดป้ายชื่อ Sinoro หนึ่ง อี รถพลังไฟฟ้าแบบแรกและแบบเดียว ที่ค่าย บี เอ็ม ดับเบิลยู Brilliance ผลิตจำหน่ายในขณะนี้ เริ่มจำหน่ายในเมืองมังกรเมื่อกลางปีม้าพยศ พร้อมกับป้ายค่าตัวที่เริ่มต้นในระดับ สี่แสน หยวน หรือประมาณ สองล้านสองแสน บาทไทย ตัวถังขนาด สี่จุดห้า คูณ หนึ่ง คูณ หนึ่งจุดห้า เมตร ไม่ได้ออกแบบขึ้นมาใหม่ทั้งหมดนะครับ แต่ดัดแปลงอย่างมีศิลป์จากตัวถังของรถกิจกรรมกลางแจ้งข้ามพันขนาดเล็ก บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ หนึ่ง ส่วนระบบขับเคลื่อนด้วยพลังไฟฟ้าล้วนๆ ไม่มีการติดตั้งเครื่องยนต์ใดๆ ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์ ต่อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า ทำงานร่วมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟต ขนาด ยี่สิบสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ในเวลา ห้าจุดห้า วินาทีครับ ทำความเร็วสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และชาร์จไฟเต็มหม้อโดยใช้เวลา เจ็ด ชั่วโมงครึ่ง จะวิ่งได้ไกล หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร
ในบูธของค่าย ดี เอฟ เอ็ม บริษัทรถยนต์ของรัฐบาลจีน ซึ่งเริ่มกิจการเมื่อปี หนึ่งเก้าหกเก้า และมีสำนักงานใหญ่อยู่ในเมืองอู่ฮั่น มณฑลหูเป่ย มีผลงานที่น่าสนใจอยู่ สอง ชิ้นค่ะ ชิ้นแรกคือรถจิ๋วติดป้ายชื่อตงฟงเฟนเชน อี สามสิบ แอล อี วี เป็นรถพลังไฟฟ้าที่เพิ่งเริ่มการจำหน่ายในเมืองมังกร เมื่อต้นเดือนมีนาคมของปีแพะบ้า พร้อมกับป้ายค่าตัว หนึ่งแสนเก้าพันแปดร้อย หยวน หรือประมาณ หกแสนสี่หมื่นสี่ร้อย บาท ตัวถังขนาด สอง เมตรกว่า ที่ออกแบบให้นั่งเพียง สอง คน ติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด สิบหก กิโลวัตต์ ยี่สิบสอง แรงม้า และแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟต ขนาด สิบแปดจุดสาม กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถทำความเร็วสูงสุด แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ชาร์จไฟเต็มหม้อแต่ละครั้งโดยใช้เวลา แปด ชั่วโมง หรือ สามสิบ นาทีเมื่อใช้วิธีเร่งด่วน รถก็จะวิ่งได้ไกลถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรค่ะ ซดเย อี สองร้อย อี วี รถหน้าตาน่ารักที่กำลังจะออกจำหน่ายในปี สองพันสิบหก เป็นรถที่ใช้พลังไฟฟ้าล้วน ใช้มอเตอร์ขนาดเล็ก ยี่สิบสี่ แรงม้า ความเร็วสูงสุด แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นั่งได้ สอง คนนะคะ แล้วก็ไม่เน้นความเร็วอีกด้วย ใช้ระบบเสียบปลั๊กเพื่อชาร์จไฟ แล้วก็ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน การชาร์จไฟหนึ่งครั้งนะคะ สามารถวิ่งได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สนนราคาอยู่ที่คันละประมาณ เจ็ดหมื่น หยวน หรือในราคา สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ